สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ วันนี้นะครับ จะขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse นะครับหรือโลกเสมือนจริง Metaverse หรือโลกเสมือนจริงเนี่ย เป็น โลกในนะครับคอมพิวเตอร์ ที่คนเราเนี่ยนะครับจะสร้างตัว อวตารนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนของคนเราเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ใน Metaverse ทีนี้ใน Metaverse เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Metaverse เดียว นะครับ ก็จะมีหลายๆ Metaverse เกิดขึ้น ซึ่งแต่ละ Metaverse ก็จะมีลักษณะ ของตัวมันเอง ถ้าเราจะพูดง่ายๆคือ Metaverse ก็คือจะเป็นโลกโลกหนึ่งนะครับเป็นโลกใน ทางดิจิตอลนะครับในระบบคอมพิวเตอร์ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าคนเราจะสร้างตัว Metaverse นะครับที่เป็นโลกแบบไหนขึ้นมา เช่นโลกในอวกาศ หรือโลกที่เป็นโลก เสมือนจริงจำลองมาจากตัวโลกมนุษย์ หรือจะเป็นโลกใน เทพนิยายนะครับ หรือจะเป็นโลกใน สถานที่ใดก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า Metaverse นั้น จะมี วัตถุประสงค์หรือมีนโยบายยังไง ทีนี้ Metaverse จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าหากว่าไม่มีเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่มาช่วยทำให้โลกเสมือนจริงนั้นมันเติบโตมากขึ้น ก็มีการประมาณการกันว่านะครับ ในอนาคตอีกไม่นานเนี่ย ตัว Metaverse เนี่ยจะมีนะครับมีคนเข้าไปใช้งานเนี่ยในจำนวนมหาศาลเลย จำนวนจะเป็นหลายสิบล้านคนไปจนถึงหลายร้อยล้านคนเลย ก็จะใช้เวลาหลายๆชั่วโมงมาใช้ชีวิตอยู่ใน Metaverse ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการ นะครับซื้อของช้อปปิ้งหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการศึกษามาเรียนรู้ นะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ก็จะเป็นการนะครับดำเนินชีวิตที่ผ่านตัวโลกเสมือนจริงตัวนี้ ทีนี้เทคโนโลยีสำคัญที่ทำให้ตัว Metaverse เกิดขึ้นได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยก็เป็นเทคโนโลยีเรื่องของ ตัว AR แล้วก็ VR นะครับเทคโนโลยี คำว่า AR ย่อมาจาก Augmented Reality นะครับส่วน VR มาจากคำว่า Virtual Reality นะความแตกต่างระหว่างตัว AR กับ VR ก็คือว่าถ้าเป็น AR เนี่ย นะครับมันคือโลก เสมือนจริงที่มีการปรับปรุงนะครับมีการเพิ่มเติมให้มันมีความคมชัดนะครับหรือมีสีหรือว่ามีลักษณะที่ดึงดูดให้มันเด่นขึ้นมา นะครับโดยมาจาก ของจริงนะครับจำลองของจริงขึ้นมาแต่ทำให้มันดูดีขึ้น นะครับในขณะที่ VR นะครับ Virtual Reality เนี่ยจะเป็นสร้าง โลกอีกโลกหนึ่งเลยหรือสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่นะครับหรือว่าสิ่งที่มีอยู่แต่ว่ามาดัดแปลงให้มันเป็นอะไรที่มันพิเศษที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง นะครับหมายถึงว่าในระดับที่เป็นทางกายภาพที่สามารถจับต้องได้นะครับแต่ว่าสามารถสร้างขึ้นได้ในตัวโลกเสมือนจริงนั่นเอง ทีนี้ ใน ตัว Metaverse เนี่ยนะครับก็มีหลายคนเข้าใจผิดว่า Metaverse ก็คือ VR นะครับซึ่งจริงแล้วไม่ใช่นะครับ Metaverse จะเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องรวมไปถึงเรื่องของตัว VR เนี่ยนะครับซึ่งคนที่ใช้ตัว VR เนี่ยก็จะมีนะครับประสบการณ์ในโลกของ Metaverse เนี่ย นะครับคือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่นะครับถ้าถามว่า VR เป็น Metaverse หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่แน่ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามีนะครับคนคนหนึ่งเนี่ยใช้ตัวเครื่อง VR นะครับ ก็อาจจะเล่นกับตัวคอมพิวเตอร์เองอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็น Metaverse ไม่อยู่ใน Metaverse แต่ถ้าใน Metaverse เนี่ยแล้วก็มีคนที่ใช้ VR เนี่ยหลายๆคนนะครับในเวลาเดียวกันแล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์กันนะอย่างเงี้ยจะเรียกว่าเป็นอยู่ใน Metaverse นั่นเอง ครับ ประโยชน์ของตัว VR เนี่ย นะครับก็มี มากมายนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างในเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับ สามารถนะครับ คนเราเนี่ยสามารถจะสร้างตัวอวตารของตัวเองนะครับ ก็ เวลาเข้าไปช้อปปิ้งอย่างเช่น ไปซื้อเสื้อผ้า นะครับปกติแล้วเนี่ยเราซื้อเสื้อผ้าเราก็จะเห็นรูปแบบนะเราจะรู้ขนาดของมันแต่เรานะครับในโลก ของณปัจจุบันเนี่ย ที่เป็นนะครับระบบคอมพิวเตอร์ปกติเราจะไม่สามารถที่จะลองใส่หรือทดลองเอามาสวมใส่ให้เห็นว่านะครับใส่แล้วจะมีลักษณะยังไงแต่ในโลกเสมือนจริงเนี่ยถ้าเราใช้เทคโนโลยีตัว VR เนี่ยเราสามารถที่จะใช้นะครับตัวเราเนี่ยเป็นตัวอวตารแล้วก็ลองกับตัวเสื้อผ้าเสมือนจริง เพื่อจะดูว่ามันนะครับมีขนาดที่ดีไหมใส่แล้วสวยไหมเท่ไหมแล้วขนาดมันพอดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการช้อปปิ้งเนี่ยได้ประสบการณ์ในการช้อปปิ้งที่เสมือนจริงเลยโดยที่จริงๆแล้วเราไม่ได้เดินทางไปที่ร้านเพื่อที่จะทดลองเสื้อผ้าเหล่านั้นเลยนะครับ ก็จะนะฮะไม่เหมือนกับเราที่ทำการเวลาเราช้อปปิ้งอย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าจากในนะครับทาง อินเทอร์เน็ตในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะแค่รู้ขนาดนะครับเช่นรอบอก ความกว้างของ คอเสื้อนะครับแขนอย่างเงี้ยความยาว แต่เรายังไม่รู้จนกระทั่งเราจะนำมันมาใส่จริงๆแต่ถ้าหากใช้เทคโนโลยี VR แล้วเนี่ย เรานะครับถ้าเราจำลองตัวเราเองให้เป็นตัวอวตารที่มีลักษณะเหมือนกับตัวเรา เราก็จะสามารถลองเสื้อผ้าเหล่านั้นได้แบบเสมือนจริงเลยนั่นเองนะครับแต่การที่จะ เข้าไปใช้เทคโนโลยีตัว VR เนี่ยยังมีประสิทธิภาพเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์นะครับใช้อุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นตัว VR headset นะครับที่เป็นเหมือนหมวกและสวมนะครับแล้วก็มีแว่นตา มีระบบเสียงอะไรพร้อมเนี่ย อันเนี้ย นะครับมันต้องเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ร่วมเพื่อให้เรา จะมีประสบการณ์ในโลกเสมือนจริงนะครับ ที่ กลมกลืนคือนะครับมีความรู้สึกที่อยู่ในโลกเสมือนจริง ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ณปัจจุบันยังมีราคาสูงมาก นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานของอุปกรณ์ VR เนี่ยก็ยังไม่แพร่หลายเท่าที่ควร ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วในโลกเสมือนจริงณปัจจุบันก็จะใช้เทคโนโลยีเป็น AR นะครับซึ่งก็คือจะเพิ่ม ความสมจริงให้กับตัว นะครับตัวสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกเสมือนจริงนั่นเอง นะครับก็คือเป็นการจำลอง จากสิ่งของต่างๆจาก ของโลกจริงเนี่ยให้ไปอยู่ในโลกเสมือนจริงใน Metaverse เนี่ยโดยมีลักษณะที่ใกล้เคียงหรือว่านะครับ เป็นมีสีสันหรือว่า นะครับให้มันมีความรู้สึกที่เหมือนจริงมากที่สุดนั่นเอง ในอนาคตนะครับก็คาดว่าอีกประมาณไม่กี่ปีนะครับอีกอย่างเช่นในปี 2030 ก็มีการคาดการณ์ว่าอุปกรณ์พวก นะครับ VR ต่างๆเนี่ยจะมีราคาถูกลงแล้วก็จะมีหลากหลายนะครับอาจจะเป็นตัวถุงมือ VR ที่สวมใส่แล้วก็นะครับเหมือนกับเราสามารถหยิบจับของอะไรอยู่ในตัว Metaverse ได้หรือแม้กระทั่งชุดนะครับที่เป็น bodysuit เนี่ยที่สวมใส่แล้วทำให้เรานะครับรู้สึกว่า นะครับเวลาอยู่ในโลก Metaverse เราสามารถที่จะมี ให้ความรู้สึกเหมือนมีการสัมผัส นะครับหรือว่าให้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโลกเสมือนจริงที่มากขึ้นนะครับเพราะในชุดก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อเข้ากับตัวระบบของคอมพิวเตอร์สมมุติเราไปสัมผัสหรือว่าไปโดนอะไรนะครับเช่นเดินไปชนโต๊ะอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกเจ็บนะครับหรือมีรู้สึกการมีการกระแทกที่ตรงจุดที่เราไปกระทบอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็น คาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้ออกมาวางจำหน่ายให้ใช้กันอยู่นะครับอย่างแพร่หลายเทคโนโลยี อันถัดไป นะครับที่มีความสำคัญในเรื่อง ในโลกของตัว Metaverse ก็คือเรื่องของ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ Artificial Intelligence หรือ AI นั่นเอง โลกเสมือนจริงเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าหากว่าไม่มีตัว AI เป็นตัวช่วย ตัว AI เนี่ยจะ ใช้งานได้ดีถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในเรื่องของการคำนวณข้อมูลนะครับในปริมาณมหาศาลแล้วนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนำมา predict นะครับหรือมาคาดการณ์ว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ย นะครับจากฐานข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย เหตุการณ์ต่างๆอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง นะยกตัวอย่างเช่น นะครับสามารถที่จะทำนายได้ว่า นะฮะจาก ข้อมูลพฤติกรรมของคนเราเนี่ย แล้วก็ทำนายว่า นะครับ สมมติถ้าหากว่าเรา ไปเลือกซื้อของเนี่ยเราจะซื้อของแบบไหน ในช่วงราคาเท่าไหร่สีที่เราชอบจะเป็นยังไง นะครับเราชอบ ซื้อของในเวลาไหนชอบไปสถานที่ไหนนะครับใช้เวลานานแค่ไหนนะพวกนี้ก็คือ ตัว AI เนี่ยจะเป็นนะครับทำการวิเคราะห์ออกมานั่นเองทีนี้ใน ตัว Metaverse เนี่ยตัว AI นะฮะก็จะช่วยในเรื่องของหลักๆเลยก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างตัวอวตารให้เกิดขึ้น ให้มีความเสมือนจริงมากขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะสร้างลักษณะของรูปร่างหน้าตาทรงผมสีผิว รูปร่างร่างกายนะครับรวมไปถึงการเคลื่อนไหวต่างๆให้มันเสมือนจริงมากขึ้น แล้วก็ยังใช้ AI ในการสร้างตัว นะครับตัวสิ่งของตัว อาคารนะครับสถานที่ นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นใน Metaverse เนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะครับโดยเราแทนที่จะใช้เวลาในการสร้างสิ่งเหล่านี้นะครับใช้เวลานานในการที่จะสร้างตัว สมมติเราจะสร้างตัวอาคารขึ้นมานะครับสร้างบ้านขึ้นมาในตัว Metaverse เนี่ยเราต้องมานั่งสร้างเสาสร้างกำแพงนะครับทีละนิดทีละนิดสร้างเลือกชนิดหน้าต่างนะครับหรือว่า ประตูนะครับรูปแบบ layout อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้ AI เนี่ยเราก็จะช่วยนะครับสร้างให้เร็วขึ้นโดย ถ้า AI ก็จะรู้จักพฤติกรรมนะครับหรือว่าความชอบของเรานั่นเองแล้วก็จะทำการ นะครับสร้างให้มันใกล้เคียงกับที่นะครับที่เราต้องการ นอกจากนี้ตัว AI เนี่ยยังสามารถใช้ในการสร้าง นะครับ เรื่องของตัวการแปลภาษานะครับในการสนทนาในการสื่อสารระหว่าง นะครับบุคคลนะฮะไม่ว่าจะเป็น ในโลกจริงก็ตามนะครับหรือว่าในโลกเสมือนเนี่ยเช่นมีการแปลภาษาแบบเรียลไทม์เลยนะครับเช่น เพื่อนต่างชาติของเราพูดภาษาอังกฤษมาเราพูดภาษาไทยไปแต่ว่าพอ ไปนะครับคนต่างชาติได้ยินเราพูดภาษาไทยก็นะครับ AI ก็จะช่วยแปลงเป็น เป็นคำพูดภาษาอังกฤษให้ทันที เหมือนกับชาวต่างชาติพูดภาษาอังกฤษให้เราฟังนะครับ AI ที่เราใช้ก็จะ แปลภาษาอังกฤษนั้นให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แปลแบบ ทื่อๆตรงๆนะครับ แต่ว่าแปลให้เป็นในลักษณะเป็นคำพูดของเหมือนลักษณะคำพูดของคนจริงๆ นะครับทำให้การสนทนานั้นมันง่ายแล้วก็เกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับ เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์เลย และอย่างนี้นอกจากนี้นะครับตัว AI เนี่ยยังสามารถที่จะใช้ในการ ทำนายนะครับลักษณะของการเคลื่อนไหวต่างๆในตัว Metaverse นะครับให้มันสมจริงไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าสัตว์นะครับหรือว่าตัว สิ่งของอะไร นะครับอย่างการเคลื่อนที่เพื่อให้โลกเสมือนจริงนั้นมันเหมือนจริงนะครับให้ความรู้สึกว่า เราอยู่ในโลกนะครับที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากๆนะฮะตัว AI เองเอาไปใช้ด้านอื่นอีก เช่นในด้านเกี่ยวกับการตรวจสอบ พฤติกรรมต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของการซื้อขายนะครับมี transaction ทางด้านธุรกิจเกิดขึ้น การแลกเปลี่ยนอัตรานะครับเงินดิจิตอลพวกคริปโตเคอเรนซีที่ใช้ในตัว Metaverse นี้นะครับก็ใช้ AI เป็นตัว คำนวณนะครับเพื่อที่จะดูว่า นะฮะมัน วิเคราะห์ขึ้นมานะครับว่ามัน สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ตัวเทคโนโลยี นะครับอีกอันหนึ่ง ที่มีความสำคัญไม่แพ้ตัวนะครับ AR VR แล้วก็ตัว AI ก็คือเรื่องของ แบบจำลอง 3 มิติหรือว่า 3D Modeling นะตัวแบบจำลอง 3 มิติเนี่ย จะ เป็นนะครับสร้างตัว สิ่งของให้อยู่ในรูปของ 3 มิติทำให้ เวลาอยู่ใน Metaverse เนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนมันมีลักษณะทางกายภาพ นะครับ ก็คือมีความลึกนอกเหนือจากมีความกว้างความยาวนั่นเอง ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีโปรแกรมนะครับคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันเนี่ย หลายๆตัวที่ใช้ในการสร้างตัวโมเดล 3 มิตินี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะสร้างตัวโมเดล 3 มิติเนี่ยจากการสร้างจาก พื้นฐานเลยก็คือเริ่มจากทีละนิดนะครับ เช่นเอา นะครับ ก้อนสี่เหลี่ยมรวมกับ นะครับก้อนอาจจะไปรวมกับอีกก้อนสี่เหลี่ยมนึงแล้วก็ค่อยสร้างขึ้นมาให้ตัวเป็น รูปร่างเป็น3มิติ อันนี้ก็คือวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เซ็นเซอร์ในการนะครับสแกนตัว วัตถุที่เราต้องการให้มันสร้างแบบจำลอง 3 มิติ ก็คือเป็นพวกสแกนเนอร์นะครับ 3D scanner ทีนี้การใช้ตัวเซ็นเซอร์พวกนี้ ปัจจุบันก็มีอยู่นะครับในแอปพลิเคชันบางตัว นะครับก็จะทำการสแกนแบบเชิงลึก คือเก็บรายละเอียดนะครับในเรื่องของความลึก ความกว้างความยาวนะครับในรูปแบบของ3มิติ อย่างเช่นสแกนร่างกายเอาตัวสแกนเนอร์เนี่ยมาสแกนเนอร์นะครับตัวสแกนเนอร์มาสแกนร่างกายก็จะได้ตัวจำลองขึ้นมาเป็นรูปร่างของคนขึ้นมานะครับแต่ณปัจจุบันนะครับ ตัวความละเอียดใน resolution ของตัวสแกนเนอร์เนี่ยก็ยัง นะครับ คือมันจะใช้ได้ดีสำหรับพวกที่เป็น object ที่เป็นสิ่งของมากกว่าที่จะเป็นร่างกาย สิ่งมีชีวิตนะเพราะว่าตัวร่างกายสิ่งมีชีวิตนั้นมันจะมีรายละเอียดที่ลึกนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับพวก textures นะครับของผิวอะไรต่างๆนะฮะรวมไปถึงสีนะครับลักษณะรอย ต่างๆที่ปรากฏ นะครับก็สแกนเนอร์มันยังไม่มีความละเอียดนะครับฉลาดถึงณฮะที่สามารถที่จะเก็บข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกทุกอย่างได้นะครับแต่ว่าในอนาคต ก็คาดว่านะครับจะสามารถทำได้ ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการที่เราจะสร้างตัวอวตารของเรานะครับที่มีความสมจริงคล้ายกับตัวบุคคลจริงๆเลย เพื่อจะไปอยู่ในโลกของ Metaverse นั่นเอง นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น ช่วงแรกของเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่อยู่ในโลกเสมือนจริง Metaverse นะครับ สำหรับในตอนหน้านะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เหลืออยู่ นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบใน เรื่องเนื้อหาของดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ